จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอรู้ว่าฉันชอบ จะทำยังไงให้รู้ ความในตรงไม่ต้องตอบ ว่ารักว่าชอบเธอมากนัก จะทำยังไง จะทำยังไงกันดี ที่มีเพียงฉันและเธอ จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอเข้ามาใกล้ จะทำยังไงดีนะ จ้องตาให้ตอบความใน จะทำยังไงยังไงให้เธอเข้าใจฉันมา จ้องตาก็แล้ว ไปก็แล้ว ไม่เห็นมีวี่แววรักเธอเธอ หน้าตาก็แค่ คุณท้องก็เล็ก ไม่เห็นเธอตื่นเต้นเห็นแต่เธอ ทั้งปีลูกเดินคุณเลยเคยที่พอเอ้ยน่ารำคาญ จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะได้เธอร่วมชายคาบ้าน นาทีสุดท้ายยอมยอมให้ประสาน ตะโกนก้องร้องผ่านสลั่นบ้านอยากแต่งงานกับเธอ จ้องตาก็แล้ว ยิ้มให้ก็แล้ว ไม่เห็ ไม่มีแววรักเปิดเผย หน้าตาก็เห็น หุ่นก็ก็เห็น ไม่เห็นค่าตื่นเต้นเห็นแต่เธอ ทำเป็นลูกเธอถึงเมื่อยังเคยที่พอ น่ารำคาญ ทำยังไงดีนะ ที่เธอตอบรักฉัน จะทำยังไงดีนะ จะได้เธอร่วมชายคาบ้าน จนนาทีสุดท้ายยอมให้ยอมให้เธอ ตะโกนก้องต้องผ่านจนลั่นบ้านอยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ
โอ้โห เรียกว่าความหวานเต็มเวทีแล้วก็เต็มการประกวด โอท็อป Singing Contest ในค่ำคืนนี้เลยนะครับ ดูฉากสิโอ้โห Marry Me เป็นการขอแต่งงานเลยนะครับ คนไหน คนไหน คนนี้เจ้าบ่าวใช่ไหมครับ รู้จักกันมานานหรือยังครับ เจ้าสาวครับแต่เจ้าบ่าวเนี่ยครับ
เออนานอยู่
นานอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วตกลงปลงใจกันเพราะชอบอะไรในตัวเจ้าบ่าวครับ
ชอบทุกอย่างค่ะ
โอ้ย ตอบเหมือนในงานจริงเลยนะครับ ตอนนี้ครับคณะกรรมการครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับนักร้องของเราครับพี่บอลครับ โอ้โหถูกสกัดดาวรุ่งซะแล้วนะครับ
ลงลง
โอ้โหจิกหลงเลย
ครับก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่มาเต็มนะครับแบบพุ่งมากนะครับมามาจากตรงนี้เลยนะครับ เสียงน้องมันมันลอยลอยอยู่ตรงหน้าเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นนักร้องที่พลังงานเยอะคนหนึ่งนะครับ ที่สามารถใช้ ร่างกายตัวเอง ส่งเสียงออกมาได้ได้ขนาดนี้นะครับ ก็มีการค้นพบอยู่นะครับ แต่ว่าคือถ้าเกิดมาแนวนี้นะครับ ในในเชิงของภาพรวมนะครับ การแสดงนะครับ สิ่งที่รู้สึกว่าขาดอีกนิดนึงนะครับ ก็คือความเป็นดราม่าอีกนิดนึงนะครับสำหรับสีหน้าสีตาของน้องนะครับคือตอนนี้น้องมีความร่าเริงในท่าทางออกมาบ้าง มีมีความสนุกสนานอยู่ในตัวออกมาบ้าง แต่หน้านิ่งไปนิดนึงคือหน้าตรงนี้เรายังจับไม่ค่อยออกนะครับว่าเอ๊ะตกลงน้องสนุก หรือว่าน้องกำลังอ่อนอ้อน หรือว่าน้องกำลัง เอ่อ กระเซ้าเย้าแย่หรืออะไรนะครับ คือจริงๆตรงนี้ถ้าเติมกับธีมนี้เข้าไปแล้วน่าจะแข็งแรงมากเลยนะครับ
คือหน้าตายังไม่สื่ออารมณ์ใช่ไหมครับ
นิดหนึ่งครับนิดหนึ่งแต่ว่า
เพิ่มอีกนิดนึง
เรื่องเสียงไม่ติดเลยนะครับคือมาเต็มเลยครับครับผม
ครับ เสียงผ่านครับปรบมือให้กับความอลังการงานสร้างของเสียงของน้องด้วยนะครับ ต่อไปมาดูในส่วนของการแสดงครับ
ค่ะสำหรับพี่แล้วก็ต้องถามคำถามแรกมาจากดาวดวงไหนกันคะ
มาจากดาวดวงไหนเหมือนมนุษย์ต่างดาวเหรอครับพี่น้อยครับ
เหมือนมาจากอวกาศอะไรอย่างนี้ตกตกกันลงมาอะไรอย่าง
อ๋อเป็นมนุษย์อวกาศไหมครับ
ไม่เป็นค่ะ
นี้นะคะ
คอนเซ็ปต์อะไรครับชุดนี้
คอนเซ็ปต์เป็นชุดแต่งงานค่ะแต่ว่ามาขอ ขอผู้ชายแต่งงาน
อ๋อ
อ๋อก็คือเป็นยุคในอนาคตผู้หญิงจะมาขอผู้ชายแต่งงานนะครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
โอเค ก็โดยภาพรวมของการแสดงใช้ได้นะคะ เต้นได้ดี เทคนิคดี น่ารักเป็นตอนจบที่ชอบนะคะ แล้วก็มีความกระฉับกระเฉงดี แต่นักร้องเนี่ย ขอนิดนึงได้ไหมลูกเรื่องของการเต้นหนูต้องใส่อารมณ์มากกว่านี้ แล้วก็การเย้ายวนยั่วยวนที่จะขอแต่งงานผู้ชายเนี่ย ของผู้ชายต้องมากกว่านี้ แล้วก็ที่สำคัญคือใครทำทรงผมให้หนู
โอ้ ทำไมเหรอครับพี่น้อยกับพี่
ดูย้อนยุคเป็น afro มากๆเลยนะคะซึ่งมันไม่ไม่ไม่เข้ากับชุดที่หนูใส่
อ๋อเป็นแนวแอฟโร
แล้วก็สำคัญคือหนูตัวหนูตัวไม่ได้บาง
ครับ
หนูใส่เกราะอกเข้าไปเหมือนแบบว่าเป็น Terminator ใส่
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องต้องให้ตัวเองดูบางกว่านี้หน่อยนะคะเพราะฉะนั้นอย่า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 เยอะอ่ะแล้วที่สำคัญสีของนักร้องเนี่ยควรจะแตกต่างกับแดนเซอร์นิดนึงนะคะ
เป็นสาวยุคใหม่เองครับ
คือสีให้มันออกมาโดดเด่นกว่านี้นิดนึงก็จะดีแต่ด้วยด้วยเสียงร้องโอเคที่ นับถือนะคะ แล้วก็ภาพรวมของการแสดงทั้งหมดก็ใช้ได้ค่ะ
ครับขอบคุณมากขอให้โชคดีนะครับมี
โอ้เดี๋ยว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  ขอยืมรองเท้าแดนเซอร์ชายไปใส่ที่บ้านหน่อยได้ไหมคะ
ทำไมเหรอครับ
ดูส้นดีคะ
โอ้โหอลังการงานสร้างมาก
ยิ่งกว่าแดนเซอร์สาวๆ
เพิ่งสังเกตเห็นนะครับส้นสูงมากนะครับถ้าเกิดผมใส่ส้นขนาดนี้คงจะสูงเพรียวขึ้นมาเป็นนายแบบได้บ้างนะครับใช่ไหมครับ
เพราะ คุณจะตกบันไดตายเอา
ขอบคุณมากครับอัพโหลดให้กับน้องๆด้วยนะครับเดี๋ยวรอผลการตัดสินสักครู่